ได้มีการเปิดเผยหลักฐานทางวิชาการที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่ามีความแม่นยำมากกว่าภาพวาดและภาพสลักบนกำแพงหิน นั่นก็คือการตรวจหา ดี เอ็น เอ และเมื่อมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณอุษาคเนย์ก็เลยได้พบว่าคนกัมพูชานั้นมี ดี เอ็น เอ ต่างจากคนไทย ลาว พม่า และเวียดนาม แต่ว่ากลับมี ดี เอ็น เอ เหมือนกับชาวเกาะชวา ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนและชี้ชัดได้ว่าชาวกัมพูชานั้นไม่ได้เป็นคนท้องถิ่น แต่ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางใต้ แล้วก็โดนขอมนั้นนำไปเป็นทาส ดังที่ปรากฏในศิลาจารึกเมื่อศตวรรษที่ สิบสอง ที่เริ่มมีชื่อเขมรปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ โดยชาวเขมรยังแต่งตัวเหมือนกับชาวเกาะของอินโดนีเซียด้วย และยังพบว่ามี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันอย่างมาก เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถปฏิเสธที่มาของชาวเขมรได้ นอกจากนี้ยังพบว่ามีความเป็นไปได้ที่ชาวขอมจะนำเอาเขมรมาจากทางหมู่เกาะทางใต้ เพื่อนำมาเป็นทาสและเอามาใช้เป็นแรงงานก่อสร้างปราสาทบนแผ่นดินใหญ่เนื่องจากที่อินโดนีเซียก็มีสถาปัตยกรรมปราสาทหินที่มีลักษณะเหมือนกับในดินแดนอีสานใต้และในประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน ซึ่งประเด็นนี้นะคะก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าอิโดคืออินเดียใต้คำว่านีเซียคือเนซอสแปลว่าหมู่เกาะเมื่ออารยธรรมอินเดียใต้แผ่ขยายมาทางใต้ของสุวรรณภูมิก่อให้เกิดอาณาจักรต่างๆเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะต้องนำแรงงานทาสมาด้วยเพื่อเป็นแรงงานในการก่อสร้าง บางก็ว่าดูไทม์ไลน์ปราสาทปรัมบานันในอินโดสร้างก่อนแล้วก็ย้ายมาสร้างที่ไทยหลังจากเรียบร้อยแล้วก็ไปสร้างนครวัดนครธมที่กัมพูชาบางคนก็บอกแสดงความคิดเห็นว่ากรณีที่มีความเห็นว่าเขมรนั้นมาจากอินโดนีเซียแล้วก็มีการแต่งกายนุ่งน้อยชิ้นเหมือนกับชาวเกาะอินโดนีเซียพยายามแสดงความเห็นเลี่ยงหรือให้กระทบกับอินโดนีเซียน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยจะดีกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นการเปิดช่องให้ชาวกัมพูชาได้พวกเป็นทัพเสริมบางคอมเมนต์ก็บอกว่ารู้สึกว่าหน้าตาคนกัมพูชาแท้ๆดูคล้ายๆกับชนเผ่าชาวเกาะมีวัฒนธรรมการกินการแต่งตัวที่น่าจะอพยพมาจากที่อื่นแน่นอนบางคนก็คอมเมนต์ว่าหลักฐานที่ชัดเจนนั้นไม่มีวันจะลบล้างไปได้เพราะว่าอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของชาวกัมพูชาทุกคนบอกแล้วว่ากัมพูชานั้นดูละไม้คล้ายโรฮิงญาเป็นพวกที่ถูกกวาดต้อนมาใช้แรงงานแล้วก็ถูกทอดทิ้งเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถมีวัฒนธรรมใหญ่โตรุ่งเรืองได้โชคดีที่มีแผ่นดินอาศัยอยู่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยเห็นที่มีรูปถ่ายแสดงหลักฐานตอนฝรั่งเศสครอบครองที่มีให้เห็นอยู่ตลอดแต่ว่ายังไม่เชื่อหรือบางทีชาวกัมพูชาก็อาจจะไม่อยากรับรู้เหมือนกับหลักฐานที่บอกว่าเป็นเมืองขึ้นของสยามแล้วก็ต้องคอยส่งเครื่องบรรณาการเป็นประเทศที่ไร้วัฒนธรรมเพราะว่าเป็นเพียงแค่ทาสมาใช้แรงงานไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์เองและยังมีอีกโพสต์ที่ได้รับความสนใจนะคะว่าในยุคทวารวดีนั้นถือว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ถือว่าเก่าแก่มากปัจจุบันคนไทย เป็นเลือดผสมไทยมอญโบราณที่มี ดี เอ็น เอ มานานหลายพันปี เพราะฉะนั้นคนไทยปัจจุบันเป็นเจ้าของดินแดนแถบนี้ที่สืบสายกันมานาน และจากการตรวจ ดี เอ็น เอ กระดูกโครงมนุษย์โบราณคนไทยปัจจุบัน เวียดนาม และลาว ก็มีสาย ดี เอ็น เอ ตรงกับโครงกระดูก ส่วนกัมพูชานั้นไปตรงกับทางชนเผ่าแอฟริกัน โดยก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นนะคะว่าคนกัมพูชานั้นคิดว่าคนไทยนั้นเป็นคนจีน โดยบอกว่าวัฒนธรรมจีนที่มีมาหลายพันปี แล้วก็เก่าแก่มาก มีภาษาและตัวหนังสือที่เป็นต้นกำเนิดของหลายภาษา เช่นญี่ปุ่นก็ยังนำอักษรจีนบางตัวไปใช้ เรียกว่าอักษรคันจิ แล้วทำไมคนไทยถึงไม่พูดจีน แล้วก็ไม่ใช้วัฒนธรรมจีน เช่นการแต่งกายหรือสิ่งก่อสร้างจีนในไทย คนไทยนั้นติดต่อค้าขายกับต่างชาติมานาน อย่าว่าแต่ชุดจีนเลย ชุดฝรั่งไทยก็มี วัดแขกไทยก็ยังมี โบสถ์คาทอลิก ประเทศไทยก็ยังมีเช่นกันโดยมีการยกบทความของคุณวิภูกุตนันท์ว่าพบคำตอบว่าคนไทยมาจากไหนบนเกลียวของ ดี เอ็น เอ โดยระบุว่าคนไทยส่วนใหญ่ ภาคกลางและภาคใต้มี ดี เอ็น เอ ที่เหมือน ดี เอ็น เอ ของชาวมอญ และยังพบว่า ดี เอ็น เอ ของคนภาคกลางและภาคใต้ยังมีบางส่วนเหมือนกับชาวอินเดียตอนใต้ ซึ่งแสดงถึงการผสมผสานทางพันธุกรรมจากเอเชียใต้สู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งสามารถประมาณอายุได้ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปี ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาของไทย โดยงานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยชิ้นแรกที่บ่งบอกถึงรายละเอียดโครงสร้างพันธุกรรมของคนไทยในแต่ละภาคว่ามีความแตกต่างกันและแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งได้รับเกียรติจากวารสาร Molecular Biology and Evolution ให้ออกแบบภาพลงปกวารสารและเป็นภาพของสุโขทัยและมีเกลียว ดี เอ็น เอ ตรงศูนย์กลางและมีแสงรัศมีแตกออกจากจุดศูนย์กลาง ซึ่งแสดงถึงความหลากหลายของ ดี เอ็น เอ ของกลุ่มคนในประเทศไทยอีกด้วย โดยมีหลายๆคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ บอกว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ไทยเปลี่ยนภาษาพูดเป็นไทยกระได เพราะว่ากษัตริย์สยามโบราณมีเชื้อสายผสมไทยมอญและเพื่อความเจริญการค้าขายกับจีนจ้วง บางคนก็บอกว่ามีจารึกที่คูบัวราชบุรี แสดงว่าคนไทยอยู่ตรงนี้มานานมากแล้ว อาจจะมากกว่า สามพัน ปีด้วยซ้ำ บางคนบอกว่าจารึกยุคทวารวดีมีกระเบื้องจารึกกรมศิลปากร เคยมีนักวิชาการประวัติศาสตร์สรุปให้ฟัง เกี่ยวกับกระเบื้องจาระเมืองคูบัว บอกว่ามีรากเหง้าชนชาติสยามโบราณมาจากไหน แต่ชาวมอญคือคนท้องถิ่นที่ยังไม่มีอารยธรรมใดๆ จนพระเจ้าอโศกมหาราชขยายอาณาจักร โบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดอาจจะมีมากกว่าเมืองสีเทพ บางคอมเมนต์ก็บอกคนไทยไม่ใช่คนจีนแล้วก็ไม่ได้มาจากจีน เพราะว่าต่างกันทุกอย่าง ทั้งภาษาก็ไม่เหมือนกัน วัฒนธรรมประเพณีก็ต่างกัน เป็นคนละชาติพันธุ์ แต่วัฒนธรรมที่กัมพูชามารับไปจากไทยนั้นมีมาตั้งนาน แล้วคนไทยจะมาจากจีนได้ยังไง กัมพูชานั้นลวงโลก บางคอมเมนต์ก็บอกว่า การที่กัมพูชาอ้างหลักฐานของตัวเองนั้นคงจะเชื่อถืออะไรไม่ได้ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็มี หลักฐานการจดบันทึกก็มี ทุกประเทศทั่วโลกก็มี มีการจดบันทึก มีเอกสาร แต่ละประเทศค่อนข้างจะตรงกัน แต่กัมพูชานั้นไม่เหมือนกับประเทศอะไรเลย เชื่ออย่างเดียวคือกำแพงหิน แล้วก็พยายามสร้างตัวตนให้ดูยิ่งใหญ่ถ้าหากคนไทยมาจากจีน คนไทยจะเปลี่ยนการพูดภาษาทำไม คนไทยก็ต้องพูดภาษาจีน เพราะว่าคนไทยอยู่ตรงนี้ดั้งเดิมมานานแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามีข้อมูลมากมายที่ยังไม่ได้สรุปออกมาเป็นรายงาน แล้วก็มีเอกสารอีกมากมาย ต้องช่วยกันศึกษาเรื่องเส้นทางการค้าขายแต่โบราณ ถ้าหากรู้เรื่องเส้นทางนี้ก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าในอดีตบริเวณประเทศไทยนั้นเป็นเหมือนเมืองท่า ทั้งแขกทั้งจีนฝรั่งก็เดินทางมาที่นี่เพื่อค้าขาย รวมถึงอพยพ เพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนก็เป็นเพียงกลุ่มคนไทยโบราณที่กระจายตัวออกไปเพื่อค้าขาย หรืออพยพเพื่อทำมาหากิน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยมีนักประวัติศาสตร์ระบุว่าลพบุรี เมืองละโวโบราณได้ถลุงทองแดงและดีบุก เพื่อทำทองสำริด สร้างเทวรูปและขายให้กับชาติอาหรับและจีนกว่า สองพัน ปี ซึ่งสยามโบราณมีอารยธรรมมานานแล้ว ซึ่งไม่ใช่ชาวพื้นถิ่นยังไม่มีอารยธรรมอย่างแน่นอน ซึ่งฝั่งที่มีอารยธรรมแบบนี้ตามบันทึกประวัติศาสตร์เป็นชนชาติยิวโบราณ บางก็ว่าในส่วนของอารยธรรมก็จัดว่าอยู่สูง ที่เคยขุดเจอที่บ้านโนนวัด ก็มีประเพณี มีความเชื่อเป็นของตัวเอง และเคยมีบันทึกของมาโคโปโลที่เคยมาได้ดินแดนแถบนี้ มาเจอเมืองที่เรียกว่าละโว เป็นเมืองที่ร่ำรวยมาก หลายอย่างทำจากทอง แต่เจ้าเมืองค่อนข้างจะไม่ชอบให้คนต่างถิ่นเข้าไป ซึ่งโดยรวมแล้วเรื่อง ดี เอ็น เอ และต้นกำเนิดจะต้องศึกษากันอีกยาวนานเลยทีเดียว